ส่องเม้นต์เหล่าคนบันเทิง ชมความสวยนิก ถูกอดีตสามีทำร้าย นอกจากส่งกำลังใจให้กับนิกอดีตภรรยา โพสต์แฉพฤติกรรมของกานต์อดีตสามีว่าใช้ความรุนแรง ทั้งร่างกาย และดุด่าเธอจนบอบช้ำทั้งกายและใจ ก็ต่างโฟกัสความสวยของสาวนิกกันเป็นจำนวนมาก เมื่อเธอปรากฏตัวในรายการโหนกระแส แม้กระทั่งเหล่าคนบันเทิง เมื่อได้เห็นภาพเธอในโลกออนไลน์ ก็ต่างแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น บุ๋มปนัดดาบอกว่าหน้าสวยจริงค่ะ ดีเจอ๋อง เขมรัชต์บอกว่าหน้าไทยสวยคมสวยจริงครับ หนูเล็กภัทรวดีบอกว่าสวยค่ะ สวยจนเหล่าคนบันเทิงชมขนาดนี้ คงต้องลุ้นแล้วล่ะค่ะว่า อนาคตสาวนิกจะมีผลงานในวงการบันเทิงหรือเปล่านะ บอกเลยเลยค่ะว่าสวยจริงๆค่ะ หน้าคมเป๊ะมาก อย่างไรก็ตามขอให้คุณนิกและลูกสาวมีชีวิตใหม่ที่สดใส และมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ